ป้าเหยียบกาบเรือเนาะ
ครับ
เหยียบข้างซ้ายอ่ะ
ครับ
แล้วมันถอยหลังหรืออะไรวูบเดียวอ่ะ
อืม
มันก็ตกไปเลยตอนช่วยป้าไม่รู้นะเพราะป้าจมไปลึกแล้วนะ
ครับ
จมไปลึกมากเลย แล้วก็ ตอนขึ้นมาเขาบอกมีฝรั่งสองผัวเมียเนี่ยโดดลงไปช่วย
อ๋อ
วันนั้นน่ะเหรอป้าไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือดหมอนัด3 เดือน
ครับ
ก็ไปโรงพยาบาลหมอก็จ่ายยาอะไรกลับก็จะกลับบ้านแต่ก็เผอิญสายแบตมันเสียโทรศัพท์อ่ะก็แวะซื้อที่กระพรม
อืม
ซื้อเจ้าพรมแล้วก็ปกติป้าจะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับมาเลยแต่วันนั้นแบตมันเสียชาร์จโทรศัพท์ไม่เข้า แล้วก็ป้าไปแวะซื้อที่เจ้าพรม
ครับ
แล้วก็ข้ามมาร้อนๆอย่างเงี้ย เพราะคนเจาะเลือดมันก็มาเพลียนะเนาะ
อืม
แล้วตื่น
ตื่นแต่เช้ามืดด้วย
ตี 3มานอนไม่หลับไงเพราะกระวนกระวายเรา
อ๋ออา
ต้องไปมอเตอร์ไซค์ไง
ครับเหตุการณ์มันเกิดยังไงครับตอนที่เราลงเรือ
ป้าเหยียบกาบเรือเนาะ
ครับ
เหยียบข้างซ้ายอ่ะ
ครับ
แล้ว มันถอยหลังหรืออะไรวูบเดียวอ่ะ
อืม
มันก็ตกไปเลย
ตกลงไปเลยหยดตกตรงท่านี่เลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้วมีใครช่วยคุณป้ายังไงบ้างครับ
ตอนช่วยป้าไม่รู้นะเพราะป้าจมไปลึกแล้วนะ
ครับ
จมไปลึกมากเลย แล้วก็ ตอนขึ้นมาเขาบอกมีฝรั่งสองผัวเมียเนี่ยโดดลงไปช่วย
อ๋อ
คิดว่าไม่รอด
อืม
คิดว่าเราไม่รอดแล้ว
อืมแล้วเขาก็ช่วยขึ้นเราขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้
คุณป้าเขาได้
ค่ะ แล้วจะมีคนเห็นน้องสาวมาสืบเนี่ยคนเนี้ยเขามาสืบใช่เขาบอกมีคนเรือผู้หญิงเนี่ยเขาดึงแต่เขาดึงไม่ไหวแล้วมีฝรั่งอ้วนๆอีกคน
อ๋อ อืมก็เลยมีชาวต่างชาติหลายคนเลยช่วยกัน
ก็มีอยู่3 คนมั้งที่ป้า
ครับ
ที่เขาเล่านะลูกสาวก็อยากจะขอบคุณเนี่ยแต่ก็ไม่เอาเงินไม่เอาทองที่ว่าเขาไม่เรียกร้องอะไรไงเขาบอกเขาช่วยคนแล้วเขามีความสุขแล้วแต่ของเขาเสียหายคือแว่นตาเขา40,000
อืม อืม
แล้วก็ของมีค่าอีกอย่างก็จมหายไปแต่เขาไม่เอาเขาบอกเขาไม่เอาอะไรเลย
อืมอืม
เขาภูมิใจที่เขาช่วยคนตกน้ำเขาบอก
อืมติดต่อได้ยังครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
อื
ไม่ได้เลยไง
ม
อันนี้เราอยากขอบคุณฝากผ่านสื่อยังไงบ้างครับอยาก
อยากขอบคุณอยากกอดและอยาก ขอบคุณด้วยใจจริงด้วยใจลึกของป้าเนาะทั้งสองผัวเมียเพราะตอนนั้น เราก็ไม่ได้ขอบคุณเมียเขาเนาะแต่เรายกมือไหว้เห็นเมียเขาอยู่มองดูแล้วเมียเขายังยืนอยู่ตรงโป๊ะอยู่ไง